สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มา สาธิตการดับงาน โดยโปรแกรมคนเล่นดอครับ เปิดโปรแกรมก่อน ผมใช้คนเล่นดอ11 นิ้ว <laughs> ยาวมาก โอเค ต่อไปแล้วก็นำไฟล์รูปภาพที่เราจะทำการดับ มา ในนี้ผม ไฟล์ที่เป็นตัวอย่างผมใช้ ตัวอย่างที่พี่เป็นเอกเขา เอามาให้ดูนะครับ คือ จะดับไปเพื่อทำการตัดสติกเกอร์ ตัวนี้เป็นโลโก้ Hilux Vigo เครื่องมือที่ต้องทำความรู้จัก อย่างแรกในการดับงานก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างจุดสร้างหรือเรียกว่าสร้าง node นั่นเอง เครื่องมือตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ นับจากข้างบนลงล่างคือตัวที่ 4 เป็น Bezier Tool จริงๆ บางท่าน ที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน CorelDRAW ได้ใช้ CorelDRAW ไม่เป็นก็ จะไม่เห็นตัวนี้ เพราะว่า มันซ่อนอยู่ข้างใน เราต้องคลิก ตรง รูปสามเหลี่ยมตรงมุมด้านขวาล่างของเครื่องมือ มันก็จะมีเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ ออกมา เราก็เลือกตัวที่2 Bezier Tool ตัวนี้เป็นเครื่องมือสร้างจุดต่อเนื่อง จนจบกัน ตัวแรกเป็น Freehand คือมันสร้างทีละเส้น ถ้าใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า มันเสียเวลาคลิกไปคลิกมา ผมใช้ตัวนี้ โอเค ตอนนี้ เราจะมาทำการสร้างจุด แต่ ด้วยตัวภาพพื้นหลังตัวนี้มันเป็นสีดำ แล้วค่า default ของ CorelDRAW เส้นที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ๆ มันเป็นสีดำ ทำให้เรามองยากมาก มองไม่ค่อยออก ดูยาก เราก็ ทำการเปลี่ยน ค่า default ของหน้ากระดาษหน้านี้ ให้เป็น สร้างเส้นขอบสีเหลือง ใน CorelDRAW การใส่สี ก็คือเราเลือกที่ชิ้นงานแล้วก็ คลิกซ้ายจะเป็นการใส่สีชิ้นงาน คลิกขวาจะเป็นการใส่สีของ stroke ก็คือเส้นขอบ ในที่นี้เรายังไม่ได้มีการ selection หรือการเลือก ชิ้นงานตัวไหนเลย พอเรามาคลิกขวา ที่สีเหลือง ตัวโปรแกรมก็จะมีแท็บขึ้นมาเด้งขึ้นมาถามว่า ให้ยืนยันว่า ต้องการตั้งสีเหลืองเนี่ย เป็นค่า default ของ ลายเส้นที่เราจะเขียนต่อไปจากนี้ เราก็โอเค ผมเลือกสีเหลืองเพราะว่า มันตัดกับ สีของชิ้นงานตัวนี้ ถ้าเอาสีขาวก็ในเนื้องานมีสีขาวเดี๋ยวมัน จะ ดูยาก โอเค เลือกที่เครื่องมือ สร้างจุด Bezier Tool ซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน ซูม มาที่เครื่องมือสร้างจุด สร้างเลยครับ สร้างตามมุมมาเลย ไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะว่า ถ้าสร้างไม่ตรงหรือ เบี้ยวอะไรยังไงเราขยับอีกทีหนึ่งตอนดัดก็ยังได้ เรียบร้อย ผมสร้าง เส้นชนกันเรียบร้อย เครื่องมือต่อไปที่เราต้องรู้จักก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการดัดเส้นแก้ไข เพิ่มจุดลบจุด เพิ่มโหนดลบโหนดนะฮะ เครื่องมือตัวนี้ก็คือ Sharp Tool เครื่องมือตัวที่2 ถ้าไม่มีก็คลิก ตรงมุมเหมือนเดิม แล้วก็เลือก Sharp Tool เส้นที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกมันเป็น เขาเรียกลาย เป็นเส้นตรง เราจะไม่สามารถ ดัดโค้งได้ เราทำได้เพียงสร้างจุดก็คือดับเบิลคลิกที่เส้น แล้วก็ขยับจุดได้ หรือดับเบิลคลิกที่จุดเพื่อลบ ถ้าเราต้องการดัดให้มันโค้ง ก็คือคลิกที่เส้น แล้วก็ขึ้นไปเลือกข้างบนตรง property bar ของเวกเตอร์ตัวนี้ก็คือ ตามรูปนะครับ เป็นรูปเส้นโค้ง ชื่อของมันก็คือ convert line to curve คลิกนะครับ มันจะทำให้เส้นนี้สามารถ ลากโค้งได้ อิสระ แต่ว่า ถ้าเราจะไปคลิกทีละเส้นแล้วก็กดทีละแบบนี้ จะค่อนข้างเสียเวลามาก ผมใช้วิธี แดกลากคุมทุกจุดที่เราสร้าง แล้วก็ไปคลิก convert line to curve ทีเดียว แล้วก็มาดัดทีเดียวเลย โอเค เรียบร้อย ตัว V ง่ายหน่อย แล้วก็ เลือกเครื่องมือสร้างจุด มาสร้าง ตัว I โอมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือ ดัดเส้น Sharp Tool แดกคุมทั้งหมด กด Convert Line to Curve จับดัดโค้ง จับดัดโค้ง โอเค อันนี้เอาคร่าวๆ ก็ต่อไป เครื่องมือสร้างจุด สร้าง การจะสร้างจุดตรงไหนบ้างอะไรยังไง บางทีมันต้อง เอาประสบการณ์นะครับ ก็ต้องลองทำบ่อยๆ เราจะรู้ว่า รูปแบบนี้ตัวโค้งแบบนี้เราจะ สร้างตรงไหนถึงดี โอเค สร้างเสร็จ เปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Sharp Tool แดกลากคุมทั้งหมด กด Convert Line to Curve ดัด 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 ทีนี้จะมีจุดหนึ่ง ตรงโหนดที่เราสร้างขึ้น เราดูคร่าวๆอาจจะไม่มีอะไร แต่ลองซูมเข้าไปดู เห็นไหมครับ มันจะเป็นแหลมๆ มันไม่โค้ง บางทีมันก็จะโค้งอยู่แต่ว่ามันโค้งไม่เนียน ดูแล้วมันขัดตา มันจะเป็นจุดที่ ดูแล้วโค้งไม่เป็นธรรมชาติ เทคนิคของผมก็คือจุดที่สร้าง ครั้งแรกเนี่ยคือจุดเนี้ย ผมจะไม่เก็บไว้นะ ผมจะลบออก โดยการสร้างจุด ขึ้นมาซ้ายขวา แล้วก็ลบจุดเดิมไป สร้างจุดซ้ายขวา ลบจุดเดิม สร้างจุดใหม่ซ้ายขวา ลบจุดเดิม โอเค ผมจะลองใส่สีดูเพื่อจะดูความโค้ง ว่าได้ไหม โอเค ไม่มีตัวไหนบิดเบี้ยวมากๆ ไม่น่าเกลียด ได้ ทีนี้ จะมาถึงตัวที่ มีตัวเจาะด้านใน ตัว O ตัวมีเจาะด้านในหรือตัวที่เป็นหลายๆชั้น แนะนำว่าให้เริ่มสร้างจากด้านนอก ไล่เข้าหาด้านใน เพราะเวลาเราสร้าง ด้านนอกเสร็จแล้วมาสร้างด้านในต่อไปก็คือ ตัวที่สร้างก่อนมันก็อยู่ด้านหลัง ตัวที่สร้างทีหลังมันก็อยู่ด้านหน้า มันจะง่ายต่อการ จับเรียงการเจาะการ เคลื่อนย้าย การใส่สี ถ้าเรา มาดับมั่วจากข้างในออกด้านนอกเดี๋ยว เวลาจะจิ้ม เดี๋ยวมันวุ่นวายเดี๋ยวยุ่ง ก็แนะนำให้ ไล่จากข้างในไป ไล่ด้านนอกเข้าไปด้านใน โอเค มีเสร็จด้านนอกแล้ว มาด้านใน จะเริ่มจากตรงไหนไม่สำคัญก็ แล้วแต่ชอบ ที่เห็นจิ้ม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 นี่ไม่มีอะไรมากครับจิ้มไป ตรงไหนที่เป็นขอบเป็นมุมตรงไหนอยากจิ้มก็จิ้มไป ว่ายังไงต้องไปลบไปเพิ่มอยู่แล้ว ก็แดกลากทั้งหมดแล้วก็ Command Line to Curve เหมือนเดิม ก็ดัด จะดัดไปสร้างจุดไปแล้วก็ลบไปด้วยพร้อมกันเลย ถ้ามือใหม่ก็เดี๋ยวดัดก่อนแล้วค่อย มาสร้างลบทีหลังก็ได้ จะสร้างไปลบไปสร้างไปลบไป คนดูอาจจะงงผม เด้งซ้ายเด้งขวาเดี๋ยวไปจับตรงนู้นนะ ไม่ได้ ส่วนตัวไม่ได้ดับงานนานเหมือนกัน ค้างซะงั้น โอเค ลองใส่สีดูเพื่อเช็ค ความโค้งว่ามีตัวไหน น่าเกลียดไหม โอเคแค่นี้ผมให้ผ่านละ ต่อไป จะเป็นการเจาะ เครื่องมือตัวนี้เลยของพระเอกของวันนี้ที่ผมอยากเสนอก็คือเครื่องมือ Sharpening ปกติมันจะไม่มีอยู่ด้านไม่มีอยู่อย่างนี้นะครับผมจะลบออกไปก่อนปิดออกไปก่อน การเรียกใช้มันก็คือ เลือกที่คำสั่ง Arrange แล้วก็ Sharpening แล้วคลิกเลือก Sharpening มันก็จะออกมาอยู่ตรงแถบ ด้านขวาแบบนี้ เวลาเลือกใช้ก็คลิกออกมา ใน Sharpening ก็จะมีคำสั่งอยู่ทั้งหมด 6 คำสั่ง ที่เราใช้กันบ่อยๆ จะเป็น 3 ตัวบน คือ Weld to Trim to แล้วก็ Intersect การเว้นก็คือ เป็นการรวม เอาชิ้นที่ 2 รวมกับชิ้นที่ 1ชิ้นที่ 1 รวมกับชิ้นที่ 2 คำสั่งที่เราใช้ตอนนี้ก็คือคำสั่ง trim เป็นคำสั่ง เจาะ คำสั่งเจาะ คือ trim ผมจะเลือกที่ ตัวในก่อน แล้วเลือก กด trim เพื่อไปเจาะตัวนอก ในที่นี้มันจะมีข้างล่างก็คือ source object target object การใส่เครื่องหมาย ติ๊กถูกไว้ก็คือ ให้มันอยู่ให้มันเหลืออยู่ เวลาเจาะกันเสร็จแล้วให้ source object ก็คือตัวที่เราเลือกตัวแรกนะครับ ในที่นี้ก็คือตัวสีเขียวเนี่ย target ก็คือตัวนอกวงกลมเนี่ย ในที่นี้ผมไม่ให้เหลืออะไรเลย ให้เหลือเฉพาะตัวชิ้นงานที่เจาะแล้ว โอเค เรียบร้อย ได้ Vigo ผม แดกคุมทั้งหมด แล้วก็ทำการกรุ๊ปไว้ก่อน กรุ๊ปคลิกขวากรุ๊ปหรือ คีย์ลัดก็คือ Ctrl G โอเคกรุ๊ป เรียบร้อย ทีนี้ จะถึงขั้นตอนที่พี่เป็นเอกถามมาก็คือ จะทำยังไงให้มันเป็นลายธงชาติแบบนี้ เพื่อใช้ในการตัดสติกเกอร์ ก็ คำสั่ง shaping เหมือนเดิมครับ ขั้นแรกก็คือผมจะ สร้าง แถบ สี ขึ้นมาเพื่อจะเอามาเจาะ กับ ตัวหนังสือที่เรา draft ขึ้นมา ทางแถบขึ้นมาก่อน แถบบน ไม่ต้องใส่สีก็ได้จริงๆ แต่ว่าทีนี้ผมจะใส่สีไปเลยจะได้ไม่งงครับ สีแดง ตัวนี้สีแดง การ สร้างอีกเส้นหนึ่งให้มันติดกันเลยก็คือ ลากลงมาเลย ปกติถ้าเราลากลงมาระวางเฉยๆ ตัวข้างบนก็จะหายไป แต่ใน CorelDRAW มีคำสั่งลัดอย่างหนึ่งก็คือการ ลากแล้วคลิกขวา คลิกขวาหนึ่งที สังเกตที่ตรง cursor เมาส์มันจะมีรูปเครื่องหมายบวกขึ้น อย่างนี้แสดงว่าได้แล้ว เป็นการ Copy เรียบร้อย เราวาง มันก็จะ Copy มา เปลี่ยนเป็นสีขาว โอเค ลาก คลิกขวา วาง เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ลากลงมา คลิกขวา วาง เปลี่ยนเป็นสีขาว ลากลงมา คลิกขวา วาง เปลี่ยนเป็นสีแดง โอเค เราได้แถบ สีธงชาติ ตามที่ต้องการแล้ว ผมจะทำการกรุ๊ปแต่ละสีเพื่อจะ ได้กด เจาะทีเดียว โอเค กดที่สีแดงตัวแรกแล้วก็ Shift กด Shift ค้างไว้แล้วก็ กดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ group Ctrl G สีขาว Shift สีขาว Ctrl G จากนั้นผมก็จะนำชิ้นงานโลโก้ที่เรา draft ไว้ขึ้นมาข้างบน โดยการ ผม drag ลากตัวนี้ เราอาจไม่มองไม่เห็นแต่ว่ามันอยู่ข้างล่างนะ ก็ลากไปไม่ให้มันคุมหมดตัวอื่น ก็กด Shift Page Up ขึ้นมา คำสั่งในการ ขยับขึ้นบนลงล่างใน CorelDRAW ก็คือ Shift Page Up Shift Page Down หรือ Control Page Up Control Page Down ก็ได้ แต่ว่าการ Shift Page Up ก็คือขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดเลย ถ้ากด Control มันจะขึ้นมาทีละชั้น ซึ่งในนี้มันมีหลายชิ้นงาน เดี๋ยวมันนานถึง ใช้ Shift Page Up ขึ้นมา ใส่สีเพื่อไม่งง โอเค ใส่สีเขียวไปให้ไม่งง ทีนี้คำสั่งใน Shaping ที่เราใช้ตอนนี้ก็คือ intersect intersect ก็คือการเอาเฉพาะส่วนที่รวมกัน สีแดงกับโลโก้ที่เรา draft เอาเฉพาะส่วนที่รวมกันก็จะได้เฉพาะแถบด้านบนกับแถบด้านล่าง โอเค ในที่นี้ตรง source object กับ target object ผมจะให้ตัว source object หายไปเลย คลิกออก เพราะว่าขี้เกียจลบอีกทีหนึ่งก็คลิกออกไปเลย หรือว่าไม่คลิกออกก็ได้ เดี๋ยวค่อยลบอีกทีก็ได้ ก็กด intersect with แล้วก็มาคลิกตรงตัวหนังสือ โอเค ได้มาเรียบร้อย แต่ได้สีแดงมาแล้ว แต่มันเป็นสีเขียวอยู่เปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้ดูง่าย แล้วก็มาคลิกตรงสีขาว intersect with คลิกตรงตัวหนังสือ ได้มาละ เปลี่ยนเป็นสีขาว intersect with ได้มาละ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า โอเค เราได้วีโก้แถบธงชาติเรียบร้อย เป็นรูป แต่ตัวนี้พี่เอกเขาต้องการนำไปตัดสติกเกอร์ ซึ่งจะต้องทำเส้นขอบสีดำ ผมจะสอนการทำเส้นขอบด้วยคำสั่ง contour ขั้นแรก เดี๋ยว พวกแถบสีผมเอาลงไปก่อน Shift Page Down ลงไปก่อน เอาเหลือเฉพาะตัวโลโก้ตอนแรกที่เรา draft ไว้ เพราะจะเอามาทำเส้นขอบ ก็คำสั่ง contour คือตัวนี้ ถ้าไม่เจอก็คือคลิกตรงมุมข้างล่าง จะออกมาแล้วก็เลือก contour อยู่เป็นคำสั่งที่อยู่ต่อจากคำสั่งพิมพ์ตัวหนังสือ Text Tool โอเค คลิกได้ ก็จะมี property bar ขึ้นมาข้างบน property bar ก็ดูจากขนาดก่อน ตัวนี้ก็คือตัวใส่ขนาดเส้นขอบว่าเราจะเอาเส้นขอบหนาเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจำนวนชั้น ซึ่งในที่นี้เราใช้ 1 ชั้นก็คือ 1 ตัวนี้ก็คือเลือกให้เส้นขอบออกด้านนอกหรือเข้าด้านใน หรือวิ่งเข้าหาจุดกึ่งกลาง โอเค ตอนนี้เราต้องการเส้นขอบนอกก็คือตัวนี้ เส้นขอบ 1 ขนาดเส้นขอบ ในนี้ผมเอา 0.28 เซนก็คือ 2.8 มิล ก็คลิก เลือกได้ก็คลิกเอาไซด์ ปึ๊บ เรียบร้อย พอมันออกมาอย่างนี้ ต่อไปก็คือแยก ตัวเส้นขอบ กับตัวชิ้นงานเดิมของเราออกจากกัน ด้วยการใช้คำสั่ง arrange แล้วก็ break contour group apart กดเข้าไปเรียบร้อยครับผม เปลี่ยนเป็นเครื่องมือลูกศร ก็จะเห็นว่า มันแยกออกจากกันแล้ว แต่ว่า สังเกตตรงมุมมันยังไม่ได้เส้นขอบที่เราทำมา ถ้าเป็นงานทั่วไปก็ไปตัดได้เลย แต่ว่าตัวนี้ เป็นแบบที่เขาทำเส้นขอบโค้ง เราก็ ไปคลิก ใส่สีใสก็คือไม่ให้มีสีตรงแถบตัวบนสุด เส้นขอบสีดำดูยากเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ โอเค แล้วก็เลือก Sharp Tool เหมือนเดิม เพื่อทำการปรับเส้น โอเค โอ้จะเห็นได้ว่าโหนดเยอะมาก เพราะมันแปลงมาจาก โปรแกรม แปลงมาจากคำสั่ง contour มันจะโหนดเยอะ ก็จะตัดช้าหน่อย แต่ถ้าตัดผ่านโปรแกรม plugin พวก Firecut มันก็จะลบจุดพวกนี้ให้อยู่แล้ว ผมใช้วิธี drag ลากทั้งหมดก่อนเหมือนเดิม คุมจุดทั้งหมด แล้วก็ มาเลือก Convert Line to Curve ก่อน ให้มันปรับเส้นโค้งได้ โอเค แล้วก็ซูมมาดูทีละมุมเลย ก็สร้างจุด แล้วก็ ลบจุด สร้างจุด ลบจุด ก็โค้งละ ตัวนี้มีจุดเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ ลบจุด อย่างเดียว อันนี้ที่ผมลากเข้ามาก็คือ ถ้าผมไม่ลากเข้ามา ผมลบจุดเลย มันก็จะโค้งอยู่ข้างนอก อันนี้ผมลากเข้ามา แล้วค่อยลบ มันก็จะขยับเข้ามาโค้ง ตรงกับชิ้นงานเรามาก ไม่เสียเวลามาดัด โอเค เรียบร้อย เช็คดูอีกนิดนึงตัวนี้ ไม่ได้ โอ้ พอลบออกไปเสร็จเส้นโค้งมั่วอะไรทีเนี้ย ก็คลิกที่เส้นแล้วก็ทำเป็นเส้นตรงก่อน แล้วก็กดโค้งอีกทีนึง คลิกที่เส้นทำเป็นเส้นตรงก่อนโค้งอีกทีนึง แล้วค่อย มาลบอีกทีนึง โอเค ตัวนี้ด้านในไม่มี ลบออกเลย เรียบร้อย ใส่สีดำ ดูขยับลงไปข้างล่าง Shift Page Down ขยับลงไปข้างล่าง Shift Page Down โอเคเราก็จะได้ ชิ้นงาน ตามที่ตัวอย่างให้มา แต่ทีนี้เวลาเรา จะไปตัดสติกเกอร์ บางทีมันก็ต้องแล้วแต่เทคนิคของเราว่าเราจะตัดยังไง ถ้าเป็นงานชิ้นนี้ ส่วนตัวผมจะเลือก ตัดพื้นดำก่อน แล้วในตัวข้างใน ผมจะ เลือกตัด สีขาว พื้นเต็มเลย ก็คือตัวนี้เป็นสีขาว พื้นเต็ม แล้วผมค่อย ตัดสีแดง แล้วก็สีฟ้า มาแปะบนสีขาวอีกทีหนึ่ง แต่บางคนอาจจะเลือก ไม่ตัดสีขาวเต็ม ก็ เลือกตัดสีขาว เฉพาะ รอยแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เลือก ก็แค่นี้ก็ นำมาตัดแล้วก็ เอาไปติดประกอบกันทีหลังได้ โอเคครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนเรื่องดับงาน ไว้ว่างๆมีประเด็นไหนน่าสนใจเดี๋ยว จะ ทำมาให้ชมกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณครับ